สวัสดีครับ เอ เอส พี ครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันไทยลีก บี วาย ดี ซีไลออน ซิกส์ ลีกหนึ่งนะครับ พาคุณผู้ชมมาอยู่ที่สนาม ดับเบิลยู เอช เอ ระยองสเตเดียมครับ ชมเกมที่ระยอง เอฟ ซี นะครับ เปิดบ้านพบกับอยุธยายูไนเต็ดครับ
เอาครับเกมเริ่มครับผู้ตัดสินให้สัญญาเริ่มเกมแล้วนะครับเป็นเจ้าถิ่นระยอง เอฟ ซี ได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับ ถอยกันมาเซตกันในแดนของตัวเองนะครับ
จังหวะได้ลองทักทายก่อนเลยครับเสกสรรลาตรีเปิดเข้ามา
เดี๋ยวบอลสวนมาแล้วครับขยับโยกมาไคเกเลเมสเลเมสขยับแล้วซัดขวาลูกนี้โอ้โหบอลชนเสาโอ้ยยังไม่ออกด้วยครับ
ทักทายแรงกว่าครับ ดูจังหวะที่วรุษเตะเปิดยาวมาโอ้โหขึ้นไม่ถึงครับ แล้วไปเข้าทางไคเก้เลเมสที่มั่นใจมากๆครับ ยิงด้วยขวาเนี่ย โอ้โหนี่ถ้าในบ้านนี่ดีไม่ดีมีโอกาสเสียบเสาไปแล้วครับ ต้องวัดระยะ
เปิดไปลุ้นแนวข้างหน้าด้านขวารออยู่แล้วครับเดโก้ซันโตสเดโก้ซันโตสครับขยับโยกโยกตรงนี้พยายามที่จะไป เลือกตัดเข้าในไคเก้ ได้เตะมุมเลยครับ
จังหวะที่จะสกัดนี่ ลุ้นเหมือนกันนะครับว่า จังหวะจะไปโดนบอลหรือจะไปโดนขาครับจังหวะสุดท้ายเนี่ย ดูเหมือนผู้ตัดสินจะให้เป็นเตะมุมของอยุธยานะครับแต่งเข้ามาเนี่ยโอ้โห ถึงจิ้มบอกไปได้ครับเวลโกฟิลิปโปวิช
อัตพล เปลี่ยนออกมาช่องนี้ถึงด้วยครับไคเกเลเมส สวยมากครับเดโก้แต่ว่าตัดมาตรงนี้ก็โดนดักไว้ก่อนนะครับเราไปทำฟาวล์ครับ
ทักทายมา หนักเข้าเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับทีมเยือนไคเก้เลเมสดูภาพช้าจังหวะที่ ยกมาให้และเล่นร่วมกันกับเดียโก้ซานโตสครับโอ้โหดีฮะตรงนั้นยังมี โมเนลออสเนี่ยขวางอยู่นะครับ ถ้ามีโอกาสได้จบนี่ อาจลุ้นถึง หนึ่งศูนย์ ได้เลยครับ
เวงตันฟิวรี่ทุ่มยาวขึ้นมาครับแล้วเก็บเล่นได้เก็บเล่นได้ของอิสลามีหูยบอลชนคานโอ้ยังไม่ออกด้วยครับตามอีกทีนึงก็โดนดักโดยฟิลิปโปวิช
ดูภาพช้าจังหวะของยาเซียอิสลามีครับโอ้โหในตรงนี้เคยยิงมาก่อนครับยาเซียบอก คือแต่งเข้ามา วิ่งเข้ามากดด้วยขวาเนี่ยบอลมันกำลังจะเสียบใต้คานแล้วครับชนคานเต็มๆครับผ่านมือของวรวุฒิศรีสุภาไปแล้วด้วยครับ
เตะมุมเปิดเข้ามาลูกนี้แล้วโอ้โหหนึ่งศูนย์เลยครับได้ประตูขึ้นนำนะครับ
อืม
อยุธยายูไนเต็ด
นั่นแหละครับเหตุผลว่าทำไมวรวุฒิต้องปลุกเพื่อนครับ เพราะว่าถ้าไม่ตื่นเนี่ยโดนแบบนี้นะครับ หนึ่งศูนย์ ของทีมเยือนครับ จังหวะเปิดไปเสาสองโอ้โหนี่จังหวะเปิดต้องชมอิรฟานครับโอ้โหแต่คนที่ลอยมาหม่งเนี่ย เหมือนจะเป็น หมายเลขสองนะครับเซนเตอร์ครับ อย่างฮวังฮยอนซูนะครับหม่งเข้าไป หม่งข้ามวรวุฒิศรีสุภามาง่ายๆเลยครับ
บอลยาวๆของอิรฟานแม่นด้วยครับถึงณัฐพลปล่อยให้บอลมาถึงเดโก้ซานโตสเดโก้เดโก้หาเหลี่ยมอยู่เข้าขวาขวาไหลออกมาให้กับณัฐพลวรสุด เปิดไปเสาสองเสาสองบกตรงนี้ไปตรงตัววรวุฒิศรีสุภาครับ
โอ้สวนกลับนี่ดุจริงๆครับของอยุธยา คือเงยหน้าขึ้นมาเนี่ยโอ้โหผู้เล่นนี่พร้อมที่จะมาช่วยกันตลอดครับ ณัฐพลวรสุดนี่ก็เปิดมาฝั่งซ้ายนี่มีตัวเลือกมาสองคนเลยนะครับ
แดงแบบแดงโดยตรงเลยนะครับไปยกเท้าสูงใส่เอโนมาโตะโอ้โหยังยื้อกันอยู่เล่นแล้วครับเสกสรรเปิดเข้ามาแล้วออกมาชกของรุจเมฆมุสิก บอลยาวๆมีสวนมีหือมีอือเหมือนกันครับเจ้าถิ่นแล้วผู้สินเป่าครับ กล้องไม่ได้แผ่นมันไปในจุดเกิดเหตุนะครับ
จังหวะที่เสกสรรเปิดเข้าไปครับ ลอยมาโอ้โหเซเนโอจูเนียร์ ไปกระแทกใส่วรุษเมฆมุสิตนะครับ
เล่นไปเล่นมาในกลายเป็นทีมเยือนที่ครองสถานการณ์ได้ดีเลยครับ ปัสกรเอ้าเข้าทางเกมสวนของเจ้าถิ่นมาแล้วครับ วิรพัฒน์ขมิ้นทอง วิรพัฒน์ตบย้อนขึ้นกลับมาเซเนโอจูเนียร์เซเนโอจูเนียร์มีโอกาสเปิดเข้ามาตรงนี้บอลชนเสาแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับ
โอ้โห แล้วนี่ฮะโควต้าเดือนเก้าของเสกสรรลาตรีครับ โอ้โหใช่ครับ ดูจังหวะของเสกสรรลาตรีครับ บอลจังหวะแรกถ่ายออกขวาไป แล้วให้เซโนจูเนียร์เนี่ยเหมือนเปิดเข้ามาแล้วแค่แปรเปลี่ยนทางนะครับบอลเนี่ย ชนเสาเข้าไปเลยครับ ไม่รู้แกจงใจน่าจะจงใจเปิดให้เลยนะครับ แล้วเป็น เจ้ากอล์ฟเสกสรรลาตรีครับ นี่ถ้านับ โปรโมชั่นเดือนนี้นี่เป็นประตูที่หกของเจ้าตัว รวมทั้งกับการยิงให้กับทีมชาติแล้วนะครับ
บอลทุ่มอีกครั้งหนึ่งครับกฤษดา ข่มมาครับ เลยมาถึงเรฟานลูกนี้เป่าฟาวหรือเปล่าครับ
ภาพช้าเสกสรรเนี่ยถึงก่อนครับ ระยองเนี่ยมีสถิติหนึ่งของการทำประตูจากจังหวะครอส ค่อนข้างสูงเลยครับ
ตามติด เซนิโอจูเนียร์ครับอิสลามี ในกรอบมีปัญหาอยู่ครับ
อ่านปากของเวลิกตันเพียรี่เนี่ย พูดว่าอาจารย์นะครับ
อ่าครับเล่นแล้วครับระยองครับลูกนี้
อืมโอ้นี่ ครั้งที่สามแล้วครับ คู่กรณีรอบนี้เป็นเดียโก้ซานโตสครับกับพีรพัฒน์ขมิ้นทอง อ้าวไม่ดีครับอย่างนี้ไม่ดีครับ คือต้องควบคุมอารมณ์ให้อยู่ครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย วี เอ อาร์ นี่ก็สามารถเข้ามาเช็คได้หมดเลยนะครับ คู่กรณีตรงนี้ จริงๆตรงปะทะกันเดี๋ยวไม่มีอะไรครับมันมีตรงที่เป่าหยุดนี่แหละครับ
คือเกมมันหยุดตรงนี้นานมากนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า ทดเวลาของครึ่งแรกเนี่ยกี่นาทีครับ จากช็อตเตะฟรีคิกของเสกสรรเนี่ยดึงเวลานานมากเลยครับ
จังหวะเปิดยาวขึ้นมาแล้ว โอ้โหเป็นสเตนิโอจูเนียร์ครับ ที่ไป หนุนอยู่ด้านล่างครับ เวลลิงตันเนี่ยลอยหม่งแล้วไม่ถึงนะครับ โอ้โหแล้วลงแบบว่าไม่มีหลักเลยครับ
แล้วหยุดเนี่ยเป็นช่วงๆแบบ มีซีรีส์ยาวๆเลยครับบอลทุ่มลูกนี้ครับของระยอง เดโก้ซานโตสให้มาแต่ยัดที่ณัฐพลนะครับกฤษดามาถึงเซนิโอจูเนียร์คลิกสั้นๆแล้วให้ช่องนี้มาไม่รู้กันครับแรงไปด้วย
จ่ายลึกไปหน่อยครับโอ้โหแต่ที่ ล่วงลงไปเนี่ยเป็นเวอร์ลิงตันเพียรี่นะครับส่งผลกับแผงเกมรับ ของอยุธยาเหมือนกันนะครับโอ้เหมือน ถ้าเจ็บเมื่อสักครู่เนี่ยเจ็บเองนะครับจังหวะขึ้นแล้ว ลงมาเนี่ย น่าจะเจ็บจังหวะลงเลยครับ
เปลี่ยนเลยนะครับ เล่นต่อไม่ไหวครับ เวลิงตันพิโอรี่ เปลี่ยนเอาวรวุฒิ สถาพรลงมาเล่นแทนนะครับ ติดภาคินเอาไม่แม่นครับไคเก้เลเมส ไคเก้ มีสองคนมาประคองไม่ให้ไคเก้เลเมสเล่นแต่ว่าได้เปิดครับขอสไปเสาสองเสาสองตรงนี้เก็บเล่นเก็บเล่นของเวโรซัดฮูฮูได้ลุ้นเลยครับอยุธยา
โอ้โหเห็นเงียบๆนี่มาเกือบใส่สกอร์ครับเวโรจน์ป้อมบุปผาครับจังหวะที่เรียกชื่อวันนี้อาจจะหายหายครับแต่ดูฮะ จับแล้ว วอลเล่ด้วยขวานี่เกือบเสียบใต้คานเหมือนกันครับ จังหวะประตูตีเสมอแล้วนะครับ
มาครับแรกเลยครับเดโกซานโตสเดโกซานโตสแทงบอลรอดขาไปต่อด้วยเดโกซานโตสโอ้โหแล้วซ้ำด้วยซ้ายที่ข้ามคานออกไปโอ้โห ได้ลุ้นเลยครับ
อันตรายจริงๆครับสำหรับเดียโก้ซานโตสผ่านมาหนึ่งและดูฮะผ่านมาสองครับแตะผ่านเวลโก้มาแล้วก็ยิงด้วยขวาครับซ้ำอีกทีนี่ ควบคุมทิศทางบอลยากนิดหนึ่ง ที่ฉลับเซฟานเชบาล่านะครับ
เนี่ยบอลมันเหมือนมันเหมือนจะข้ามคานแต่ว่าหมุนกลับนะครับ
แล้ว
ดักได้ฟิลิปโปวิสแล้วผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งแรกเลยครับระยอง เอฟซีเสมอกับอยุธยายูไนเต็ดอยู่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ
เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อในอีก สี่สิบห้า นาทีครึ่งหลังครับ
ไม่ออกครับ ยังเล่นได้ต่อด้วยครับ มาต่อมาต่อของระยองเปิดทิ้งออกไปซ้ายซ้ายมาแล้วครับเซนิโอจูเนียร์ เซนิโอ ไหลเข้ามาตรงกลางมีโอกาสมีโอกาสของออสขวาออกมาขวาธีรพัฒน์ ตบหยอดขึ้นกันมาแล้วเสกสรรโอ้ยตรงตัววรุษเมฆมุสิกครับ
โอ้โหเกือบเป็นลูกสองของเจ้าตัวครับวันนี้เสกสรรราตรีดูภาพช้าที่มาเรลออสมาแล้วโอ้โหเปิดจังหวะแรกพอดีเลยครับ ลอยขึ้นมาสะบัดมงเนี่ยไปตรงตัวของผู้รักษาประตูนะครับ
หย่อนทางเดิมนี่แหละครับ ทางเดิมทางเดิมแล้วได้ไปต่อบาเดโออ๋อโดนชนโอ้ยลูกนี้ผู้ตัดสินให้เล่นต่อนะครับเดี๋ยวว่ากัน เมที เมทีสารคำเปิดเข้ามาในกรอบถึงเซนโอมงย้อนขึ้นกันมาแล้วซัดลูกนี้โอ้โหพิรพัฒน์ขมิ้นทอง
ตำแหน่งที่น่าจะได้ลุ้นกว่าครับพีรพัฒน์ขมิ้นทองแต่ยิงไม่ดีครับ
พิรพัฒน์ เล่นกับเซเนโอจูเนียร์เสียหลักไปหน่อยไปได้ต่อแล้วเปิดไปเสาแรกโอ้โหเสกสรรไม่โดนครับ
จังหวะที่ พีรพัฒน์ ปาดมาให้โอ้โหนี่เป็นเซโนจูเนียร์ปาดไว้ให้เสกสรรครับ คือเห็นว่าเจ้าตัวเนี่ยออกตัวแล้วครับ วิ่งมาเนี่ย ถ้าโดนนี่ ได้ลุ้นแน่ครับ
วรุษเปิดขึ้นขวาเลยครับไปลุ้นเอาข้างหน้า ขวาตรงนี้เลยไปถึงเดียโกซานโตส มีฟิลิปโปวิสแต่ตามมาครับเดียโกซานโตสลุยแล้วครับให้ช่องนี้สวยมากอิสลามีอิสลามีสองหนึ่งครับอยุธยา นำอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้ยิงทีมเก่าครับ ยาเซียอิสลามีครับ ดูภาพช้าจังหวะที่บอลเนี่ย ตกมาแล้วมาเข้าทางของดิโก้ซานโตสนะครับ โยกเข้าในแล้วโอ้โหพื้นที่ตรงนั้นเปิดโล่งให้กับยาเซียอิสลามีเลยครับเพราะว่า ตรงนั้นเนี่ยจริงๆต้องเป็นเวลโก้ฟิลิโปวิชนะครับ แต่เจ้าตัวเนี่ยไปตามประกบพื้นที่บริเวณฝั่งซ้ายครับ สุดท้ายยืนโล่งๆแบบนี้ ก็เรียบร้อยครับ
เน็ตบอลชัวเลยครับอยุธยา
ปะทะกับ สหรัฐสนธิสวัสดิ์นะครับ
มาระยองครั้งนี้กลายว่าเจ็บหนักสองคนเลยนะครับอยุธยาคือแมตช์หน้าเนี่ยสำคัญมากนะครับเปิดบ้านเล่นกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับ ฟิลิปโปวิช เปิดจอดเข้ามา บอลมาถึงอิรฟานเอ้าปั๊มดวนอิรพัฒน์ได้อิรพัฒน์ยิงลูกนี้โอ้โหเซฟครับรุดเมฆมุสิก
โอ้โหอิสลามีข้างหลังบอกเปลี่ยนครับ <laughs> ซ้ายของ พี่โอ้โหนี่ปัดนะครับเนี่ย พีรพัฒน์ขมิ้นทองครับ คือวิถีเนี่ยดูเหมือนอาจจะไม่ตรงกรอบครับแต่ว่ารุดเนี่ยปัดเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับ
เปิดด้วยซ้ายซ้ายตรงนี้แล้วชุลมุนตรงนี้เข้าไปแล้วครับสองประตูต่อสองตีเสมอได้สำเร็จครับระยอง เอฟซี
โอ้โห เดือนเก้าครับยิ่งกว่าโปรโมชั่นเก้าเดือนเก้าอีกครับจับมาเนี่ยผู้บรรยายยังไม่รู้เลยครับว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นใครครับแต่กล้องเนี่ยจับมาเสกสรรราตรีครับดูย้อนมาจังหวะที่เสกสรรราตรีครับซ้ำไปจ่อๆนี่ครับ ดำหน้าตรงเสกสรรราตรีครับกูแต่ต้องชมจังหวะเซฟของวรุษนะครับ
เดโกซานโตส เข้ามาเล่นตรงกลางถับชิงกันตรงนี้แล้วขึงอยู่ขึงอยู่หาเหลี่ยมแล้วปั่นโอ้โหติดเซฟวรวุฒิศรีสุภา
โอ้โหบรรจงสุดๆแล้วครับเดียโก้ซานโตส ด่านสุดท้ายไม่ผ่านวรวุฒิศรีสุภาครับดูฮะโอ้โหโยกหนีเซฟานเชบาร่า แล้วบรรจงปั่นด้วยขวาเลยครับ โอ้โหแต่มุมเนี่ยปิดไว้แล้วฮะฝั่งของผู้รักษาประตูอย่างวรวุฒิศรีสุภา
ของของทุกคนเลยครับไคเก้เลเมสเปิดเข้าจุดบอลคอลาโดโอ้โหบอลเฉียดเสาออกหลังไป
โอ้โหเกือบแทบปิดเกมครับถ้าลูกนี้ เสียบเสาเข้าไป จังหวะที่ไหลออกขวามาครับโอ้โหและเห็นแล้วว่ายืนอยู่คนเดียวเลยครับลำพังเลยครับ โอ้โหเปาโลโคลาโดพุ่งตัวพยายามสะบัดเพื่อให้เสียบเสาไกลครับ
เรียกเรียกให้เล่นเร็วๆครับเซนิโอจูเนียร์หยอดมาหน้าประตูตรงนี้ ถูกมงสกัดออกมาได้เก็บเล่นได้ต่อครับ มาเรโอออสซัดด้วยขวา โอ้ โหอย่างสวยเลยครับสองประตูต่อสองจากมาเรโอออส
โอ้โหมายังไงครับลูกนี้ ว่าประตูที่สุดสวยส่งเข้าประกวดได้อีกลูกหนึ่งเลยครับ บอลที่เซนิโอจูเนียร์เปิดมาหม่งล้นมาหามาเรโอออสตอนเห็นนี่คิดว่าจะเปิดเข้าไปครับแกกดโอ้โหเสียบ เสียบสามเหลี่ยมเข้าไปเลยครับผ่านมือของวรุษแม่งมุสิกครับแต่งก่อนหนึ่งทีแล้วกดโอ้โห ลูกไหนดีฮะ สวยสดงดงามแห่งปี
เลือกไม่ถูกเลยครับ ถึงตอนนี้นี่ยิงมันๆกันทุกคนเลยครับ
อ่านี่ครับยืนยันเป็นประตูของระยอง เอฟ ซี ครับ โอ้โห ผู้ตัดสินเป่าจบเกมครับเก้าสิบนาทีที่ ดับเบิลยู เอช เอ ระยองสเตเดียมนะครับสุดท้ายจบด้วยผลเสมอสองประตูต่อสองนะครับ
คุณภูริพัฒน์วงศ์รัตนเพชรและผมวันชัยสุขโขต้องลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ